สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอข่าวสาร และเรื่องราวสำคัญจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจ และมีความหมายต่อชีวิตประจำวันของพวกเรา หน่วยงานกำกับดูแลด้านความปลอดภัยของสหรัฐ ได้เปิดการสอบสวนเกี่ยวกับมือจับประตูไฟฟ้าของรถยนต์เทสลา หลังมีรายงานว่ามือจับเหล่านี้หยุดทำงานกระทันหัน ส่งผลให้เด็กติดอยู่ภายในรถ สำนักงานความปลอดภัยการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐ หรือ เอ็น เอช ที เอส เอ เปิดเผยเมื่อวันอังคารว่า ได้รับเรื่องร้องเรียน เก้า กรณี เกี่ยวกับมือจับประตูของรถเทสลารุ่นโมเดล Y ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นเรือธงของบริษัท ในจำนวนนี้มี สี่ กรณีที่เจ้าของรถต้องทุบกระจกเพื่อแก้ปัญหา ขณะนี้เทสลายังไม่ได้ให้ความเห็นต่อการสอบสวนดังกล่าว ซึ่งถือเป็นขั้นตอนแรกที่อาจนำไปสู่การเรียกคืนรถในอนาคต เอ็น เอช ที เอส เอ ระบุในการทบทวนเบื้องต้นว่า ปัญหาดังกล่าวดูเหมือนจะเกิดขึ้น เมื่อระบบล็อกไฟฟ้าได้รับแรงดันไฟไม่เพียงพอ เจ้าของรถที่รายงานเหตุการณ์นี้ ส่วนใหญ่เป็นพ่อแม่ที่พยายามช่วยลูกออกจากเบาะหลัง หลังจากที่ตนเองก้าวออกจากรถแล้วกล่าวว่า พวกเขาไม่ได้รับการเตือนใดๆเกี่ยวกับปัญหาแบตเตอรี่ก่อนเกิดเหตุ แม้ในทางเทคนิค ประตูสามารถเปิดได้จากด้านใน แต่เด็กๆอาจเอื้อมไม่ถึงหรือไม่สามารถใช้มือจับแบบแมนนวลได้ เอ็น เอช ที เอส เอ ระบุ ในกรณีเช่นนี้ ผู้โดยสารที่ยังคงอยู่ภายในรถ อาจไม่สามารถถูกช่วยออกมาอย่างรวดเร็วจากบุคคลที่อยู่ภายนอกรถได้ หน่วยงานกำกับดูแลด้านความปลอดภัยกล่าวในการทบทวนเบื้องต้น เอ็น เอช ที เอส เอ กล่าวเพิ่มเติมว่า การติดอยู่ภายในรถเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น เมื่อเด็กติดอยู่ในรถที่มีอุณหภูมิร้อนจัด การสอบสวนเพื่อหาขอบเขตและความรุนแรงของปัญหา จะครอบคลุมรถยนต์เทสลาโมเดล Y ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คัน การสอบสวนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของเทสลาที่ถูกตรวจสอบโดย เอ็น เอช ที เอส เอ โดยหน่วยงานดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อร้องเรียนเกี่ยวกับระบบช่วยขับของเทสลาด้วย เทสลากำลังเผชิญกับยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าที่ตกต่ำ โดยการส่งมอบรถมีแนวโน้มลดลงเป็นปีที่สองติดต่อกัน อีลอน มัสก์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ได้เปลี่ยนทิศทางความสนใจของบริษัทไปที่รถแท็กซี่ไร้คนขับ และหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ แต่เทสลายังคงพึ่งพาธุรกิจหลักคือการขายรถยนต์เป็นอย่างมาก กระแสต่อต้านจากผู้บริโภค ต่อความสัมพันธ์ของมัสก์กับรัฐบาลทรัมป์ได้ส่งผลกระทบต่อยอดขายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ขณะเดียวกัน เทสลาก็ยังไม่สามารถดึงดูดผู้บริโภคได้ ด้วยรถรุ่นใหม่ที่มีราคาย่อมเยา แม้จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ของโมเดล Y ในปีนี้ การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ยังทำให้เทสลาสูญเสียส่วนแบ่งการตลาด และเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บริษัทเผชิญกับปัญหาในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเสมอ หากชอบการนำเสนอ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ผงลูกหมีระงับกลิ่นใต้วงแขนและฝ่าเท้ามีจำหน่ายใน Lazada และ Shopee